สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมเกาะข่าวเก้าจากทางสำนักข่าวไทยกันนะครับนายกรัฐมนตรีประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับมีความคืบหน้าเรื่องโรงพักที่สร้างไม่เสร็จครับเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงกันเลยครับ
ค่ะคุณพงศ์เกษมคะหลังจากที่มีการประชุมติดตามปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานนั้นนะคะภายหลังการประชุมเลขาสมชออกมาเปิดเผยนะคะว่ากองทัพนั้นยังคงยืนยันว่าไม่มีความจำเป็นต้องประกาศใช้เคอร์ฟิวค่ะขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องของความคืบหน้าการก่อสร้างโรงพักค่ะ การประชุมติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงนะคะพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรเลขาสมชก็ออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมรับทราบสถานการณ์จากพื้นที่และฝ่ายทหารออกมายืนยันค่ะว่าขณะนี้ไม่จำเป็นต้องประกาศใช้เคอร์ฟิวเพราะอยู่ในภาวะที่ทหารดูแลได้ซึ่งนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกหน่วยงานที่จะประชุมศูนย์ปฏิบัติการคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะมาหารือร่วมกันเพื่อที่จะหาข้อยุติว่าจะประกาศใช้หรือไม่ประกาศใช้เคอร์ฟิวค่ะ
ครับ
คิดเห็นในทางของกองทัพนี่เขาให้มายังไงบ้างคะ
ในกองทัพนี่ตอนนี้ในชั้นต้นทางแม่ทัพภาคสี่ก็ยังยืนยันว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยยังควบคุมได้แต่ว่าข้อยุติข้อตกลงใจเนี่ยขอให้เป็นที่สปกกปตเป็นคนตกลงใจครับผมครับ
กรอบเวลาได้มีการกำหนดไหมคะว่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่หรือว่า
ก็คงต้องไปตกผลึกในวันที่สิบห้าครับไม่มียังยังไม่ชัดเจนครับแต่ตอนนี้กำลังรอเรื่องข้อมูลท่านนายกก็มีแต่ความห่วงใยในเรื่องงบประมาณที่ให้ไปการจัดการต่างๆเรียบร้อยหรือไม่ก็ขอให้เร่งรัดดำเนินการครับผมครับ
ขณะที่ความคืบหน้าของการก่อสร้างโรงพัก สามร้อยเก้าสิบหก แห่งนะคะพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าตำรวจกำลังเร่งรวบรวมหลักฐานเอกสารการเช่าช่วงของคู่สัญญาและอยู่ในขั้นตอนดำเนินการจัดจ้างใหม่ควบคู่กันไปโดยจะเชิญให้หัวหน้าหน่วยทั้ง สามร้อยเก้าสิบหก แห่งเข้ามาหารือเพื่อเตรียมขับเคลื่อนในการดำเนินคดีกับผู้รับเหมาและหลังจากหมดสัญญาก็จะมีการประกวดราคาจัดซื้อจัดจ้างโดยจะดำเนินการให้มีการก่อสร้างโรงพักให้เร็วที่สุดส่วนการไปให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ นั้นถือเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่จะดำเนินการค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังกล่าวถึงกรณีที่ตำรวจเรียกรับแตะเอียจากผู้ประกอบการนะคะว่าจะดำเนินการสอบสวนอย่างเร่งด่วนเบื้องต้นมีเพียงสน.บางรักแจ้งความดำเนินคดีเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะคะพร้อมกับยอมรับว่ามีตำรวจนอกรีตเยอะและก็ขอให้สื่อนั้นช่วยกันสอดส่องดูแลและจากนี้ก็จะมีการกวดขันและก็มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นค่ะ ขณะนี้นะคะบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นนายกรัฐมนตรีนะคะอยู่ระหว่างการพูดคุยกับนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์นะคะในเรื่องของการขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือนะคะในกรณีที่ถูกจำคุกอยู่ที่ประเทศกัมพูชาค่ะ
ครับสำหรับตำรวจสน.บางรักที่เรียกรับแป๊ะเอียนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยอมรับนะครับว่าเป็นสารวัตรหนึ่งนายครับโดยมีคำสั่งให้เข้ามาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลสามสิบวันนะครับส่วนตำรวจชั้นประทวนอีกสองนายครับให้ต้นสังกัดลงโทษทางวินัยสั่งขังสามสิบวันครับเราไปต่อกันที่พิษณุโลกนะครับนักเรียนม สาม โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกครับใช้มีดแทงอาจารย์ฝ่ายปกครองจนอาการสาหัสนะครับหลังลวงให้อาจารย์ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปนอกโรงเรียนครับโดยทีมแพทย์โรงพยาบาลพุทธชินราชเร่งช่วยชีวิตนายบรรจงอินทุพูดอาจารย์ฝ่ายปกครองโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลป่าแดงอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกหลังถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่ไหล่ขวาจนเสียเลือดมากอาการสาหัสครับสอบสวนทราบว่าเมื่อช่วงเช้ามีนักเรียนชายชั้นม สาม มาบอกกับอาจารย์ว่ามีนักเรียนกลุ่มหนึ่งไม่ยอมเข้าโรงเรียนโดยขอให้อาจารย์นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปดูระหว่างทางซึ่งอยู่ด้านหลังโรงเรียนนักเรียนม สาม ได้ใช้มีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตแทงเข้าที่ด้านหลังจนเกิดการยื้อแย่งมีดกันแต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้อาจารย์สู้ไม่ได้นักเรียนคนนี้จึงฉวยโอกาสหลบหนีเบื้องต้นยังพบว่าสร้อยคอทองคำหนักสองบาทและเงินสดกว่า หนึ่งหมื่น บาทของอาจารย์นะครับหายไปด้วยขณะนี้ตำรวจเร่งไล่ล่านักเรียนรายนี้แล้วครับ พายุทอร์นาโดรุนแรงนะครับได้พัดถล่มเมืองแฮตติสเบิร์กในรัฐมิสซิสซิปปีของสหรัฐนะครับซึ่งก็สร้างความเสียหายกับอาคารบ้านเรือนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสามคนครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือภาพของทอร์นาโดที่กำลังเคลื่อนตัวไปตามถนนสายหลักในเมืองแฮตติสเบิร์กรัฐมิสซิสซิปปีทางภาคใต้ของสหรัฐกระแสลมแรงจัดได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนประชาชนอาคารพาณิชย์รวมทั้งอาคารเรียนของมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นมิสซิสซิปปีและมีต้นไม้หักโค่นเป็นจำนวนมากขณะที่สำนักงานจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินรายงานด้วยนะครับว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนส่วนมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นมิสซิสซิปปีออกแถลงการระบุว่าภายในมหาวิทยาลัยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ขณะนี้ยังอยู่ในช่วงของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ของรัฐมิสซิสซิปปีและลุยเซียนามักจะเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้ายบ่อยครั้งครับ กลับมารับชมข่าวช่วงต่อไปเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับสวัสดีครับ